ทุกคนคะมากินแกงเสียนฮอนน้ำกันเด้อค่ะเพชรลงท่านค่ะ บอกบุญสุภูสุคนค่ะ ก็มีทั้งน้ำด้วยนะคะ น้ำอัดลม นะ ก็มีแกงเส้นสองหม้อใหญ่เลย ทุกคนคะนี่ค่ะ คุณยายของเรานะคะ วันนี้จะพาไปทำบุญนะคะ คุณยาย เราจะไปทำโรงทานแล้วก็เราจะเอาต้นเงินไป
จ้า จ้า
ถวายด้วยใช่ไหมคะ
จ้า
ไหนคะต้นเงินของเรา
นี่นี่จ้า
นี่ทุกคนสวยไหมคะ
นี่
เป็นนกยูง นะ ก็เอาบุญมาฝากทุกคนด้วยนะคะ ขอให้คนที่เข้ามาดูช่องครูฝ้ายแล้วก็ติดตามช่องครูฝ้ายทุกคนนะคะ ร่ำรวยร่ำรวยสุขภาพแข็งแรงนะคะ คิดหวังสิ่งใดก็ขอให้สมปรารถนานะคะ พบเจอแต่สิ่งที่ดีๆในชีวิตค่ะทุกคน เดี๋ยวเราจะเอาไปถวายกันนะคะ แล้วก็ไปทำโรงทานวันนี้เรามีแกงเส้นแล้วก็เป็นน้ำดื่มด้วยค่ะ ทุกคนค่ะเดี๋ยวเราจะเอาต้นเงินนะคะ ไปวางรวมกับต้นเงินต้นอื่นทางนู้นนะคะตามไปกันนะ ตามมาเลย
เรียกให้ท่านทราบนะครับท่านท่านที่นำต้นเงินมาลงทะเบียนด้วยนะครับ เอาแจ้งให้ท่านทราบนะครับที่ผู้ที่นำต้นเงินมาลงทะเบียนนะครับทะเบียนทะเบียนครับมาลงทะเบียนด้วยครับ ผมติดตามนะครับผมของไทยกับท่านนะครับมาลงทะเบียนด้วยนะครับ
ฮะ มีลงทะเบียนอ๋อมีลงทะเบียนด้วย
ลงทะเบียนกับเจ้าหน้าที่ด้วยครับ ต้นเงินนะครับต้นเงินที่นำมามาลงทะเบียนด้วยครับมาลงทะเบียนด้วยนะครับ จะมีเจ้าหน้าที่คอยรับลงทะเบียนอยู่นะครับ
ลงทางนี้เลยใช่ไหมคะ พ่อสวัสดีค่ะ ลงทะเบียนทางนี้เหรอคะ อ๋อ โอเค ขอบคุณค่ะ
ครับครับลงทะเบียนด้วยนะครับลงทะเบียนด้วยครับ
ของเราใบใหญ่มากอ่ะ
พอลงทะเบียนเสร็จแล้วครับก็เอาไปวางไว้นะครับจะไปถ่ายภาพจะไปถ่ายภาพร่วมกันนะครับ
ติดเลียนเลยมามือนี่
ทะเบียนนะครับประธานอสมครับ
ค่ะ
นะครับประธานอสมคนที่ลงทะเบียนให้
ทายย่าจะทายไก่หลาย หนาเหี่ยวหลาย เต่า
ค่ะ
ที่ว่าทำงานที่หลักขอเรียนเชิญ
ทายไก่ไก่ แน่
เพิ่นให้มาลงทะเบียน
จ้า
อ๋อค่ะ
เขียนป้ายเขียนแล้วมันบ่
หนูเขียนแล้วค่ะ
แจกเครื่องแจกลงลงทะเบียนเรียบร้อยแล้วก็ตั้ง
ลงทานกับท่านแล้วนะครับก็ขอขอบคุณนะครับ ท่านที่มีใจบุญและใจกุศลนะครับขอให้กุศลบังเกิดแก่ท่านทั้งหลาย
อ่าว่างไว้ใส่ก็ได้เห็นบ่จ้า โอเค โทษนะคะ
ให้เป็นนะครับ บุญญาอัตตพระพลังนะครับการสมบุญนั้นย่อมเกิดความสุขให้แก่ท่านนะครับก็ขอขอบคุณนะครับเป็นล่วงหน้า
เอาวางไว้ไหนดี วางตรงไหนก็ได้เลยใช่ไหมคะ
นะครับท่านที่นำต้นเงินออกมาแล้วนะครับก็ให้มาลงทะเบียนด้วยนะครับลงกับท่านประธานอสมนะครับท่านจะนั่งอยู่ร้านนะครับแจ้งด้วยนะครับว่าเลย
คุณแม่เฮ็ดไว้ทาจ้าหนูบ่ได้
คือนี่เด้อนะครับของหมู่ของคณะก็ว่ากันไปนะครับจะมี
แม่สวัสดีค่ะ <laughs> วางตรงไหนก็ได้เหรอคะ ของหนูแห้งเบา เดี๋ยวหนูหนู หนูแทรกเอียงๆของสิก็ได้จ้า ของหนูแห้งเบาบ่มีอย่างเลย
ไฟกระจักเลย
เออมามามาซอยกัน
ไฟไปหยิบตาจะหมอนพุ่น
เออเออมาคุณก็ได้ อ่าเอาเลยค่ะเดี๋ยวเอาถ้วยมาให้นะ ถ้วยมาตั้งไว้ก็ได้แม่ นะช่วยกัน ใครเอาถ้วยนี้เอาไหมคะเอาไหมลูก เอาไหมนี่ตักให้เยอะมากเลย
นะครับเจ้าหน้าที่นะครับเจ้าหน้าที่ที่อำนวยความสะดวกนะครับเช่นรปภนะครับ นะครับ
ลูกชิ้นได้ไหมลูก
ให้เดินนำหน้าขบวนนะครับ
แม่นี่ก็ได้อนุตักเส้นให้
เพื่อจะเป็นพื้นที่นะครับดูแลความสงบความปลอดภัยให้แก่
บ่อิ่มเอามาเติมแล้วลูกเด้อขันบ่อิ่มมาเอาไหมเด้อลูก
มาร่วมนะครับร่วมด้วยนะครับ นะครับอำนวยความสะดวกด้วยนะครับรถน้ำนะครับ นะครับรถน้ำนะครับ ขอนะครับขอความร่วมมือนะครับ จากบ้านเรานะครับขอพิกัพนะครับคันหนึ่งนะครับถ้าใครมีศรัทธานะครับเอามาร่วมนะครับเราจะเอาน้ำขึ้นนะครับน้ำดื่มนะครับ
เอาแม่สวัสดีจ้า
เพื่อจะได้ท่านจะได้ดื่มน้ำไปนะครับเดินไปจะมีน้ำนะครับท่านจะได้ดื่มน้ำไปด้วยนะครับ
อากินแกงเซนนะแม่แกงเซนแซ่บๆฮ้อนๆ
ขอพิกัพคันหนึ่งนะครับขึ้นน้ำนะครับรถน้ำ
แม่ไหนจ้ะ มาเนี่ยเคียบให้หรอก
นะครับ
ตะเกียบไปเคียบสิบ่เร็วกว่าจะบอกแม่แต่ลองมึงดู หนูลองเอาตะเกียบเคียบดู จ้านี่ไงแม่แม่ตัก
ครับพี่ครับขอคันหนึ่งนะครับขอนะครับขอหนึ่งคันนะครับ ได้ไหมครับคุณนะครับ
จ้าแม่ค่ะ
ถ้าตรงนี้ นะครับ เอาเอารถจอดไว้ให้หันท้ายออกมาสาจะมีนะครับ
ร้อนๆค่ะแม่สอดสอบมีทางนี้ด้วยจ้าค่ะ
ครับครับออกพรรษาแล้วนะครับ หลังจากนั้นก็จะเป็นบุญพายข้าวเปลือกนะครับ บ้านเราก็จะมีแล้วก็จะมีบุญหาบั้งไฟไม่มีนะครับนะครับอย่างนี้
บ่อิ่มมาเอาอีกนะลูกเด้อ
นะครับก็จะเป็นบุญของบ้านธรรมดาครับ นะครับเดือนเพ็ญเดือนเก้าที่แปดของพรรษานะครับเป็นว่านะครับอีกสิบสองของสิบสี่นะครับอีกสิบสองก็ไม่ยังไงครับสวัสดีครับ
ถ้าไม่อิ่มมาเอาอีกนะคะ ไม่อิ่มมาเอาอีกได้นะลูก
โอ้มีคนแบบไทยเลย จะไล่นะไล่เกียร
มาลูกไม่อิ่มมาเอาอีกนะครับครับผม อ่ะลีโอกินแล้วยังอ่ะลูกตักไว้ก่อนตักไว้ก่อน
เดือนสองนะครับบุญกระแทกกับเดือนสามบุญเตาที่เดือนสี่บุญพเวทนะครับเดือนห้าบุญสงกรานต์นะครับเดือนหกบุญไฟนะครับเดือนเจ็ดบุญเบิกบ้านนะครับเดือนแปดเข้าพรรษานะครับ
ร้อนๆค่ะแกงเส้นร้อนๆ
เดือนสิบกับบุญข้าวสากนะครับเอาเดือนเก้าบุญเขาพระถึงเดือนสิบบุญข้าวสากนะครับ
แกงเส้นนะจ๊ะแม่แกงเส้นจ้า
เดือนสิบเอ็ดออกพรรษานะครับบุญออกพรรษาที่เก้านะครับ สิบสองกับบุญลอยกระทงนะครับที่สิบสองนะครับ
หยิบได้เลยนะจ๊ะแม่หยิบได้เลยค่ะ
นะครับที่สิบสองเข้าที่ปฏิบัตินะครับสืบทอดกันมานะครับ
อุ้ย อร่อยไหมลูกอร่อยนะโอ้ ทุกคนคือขายดีมากนะคะคือดูจะหมดแล้ว โอ้ย อนุโมทนาบุญด้วยกันนะคะทุกคน ถือว่าเราทำบุญด้วยกัน ฮะเอาอีกไหมลูกอ๋ออร่อยไหมนี่เราสัมภาษณ์ผู้ ทานจริงนะคะอร่อยไหมลูกอร่อยนะโอ้กินกี่ถ้วย หนูกินกี่ถ้วยแล้ว สองไหมป้าเห็นมาตักสองทีไหม สองเออสองนะ โอ้สามสามอย่างนี้ โอเคเราตักต่อนะคะทุกคน นะคะแล้วตอนนี้ค่ะถ้วยสุดท้ายค่ะหมดเรียบร้อยแล้วดูได้ตะแคงหม้อเลยนะทีเดียวนะคะ หมดแบบ สุดๆอ่ะ โอ้สุดยอดสุดยอด โอเคพ้นมากนะคะ นี่สองถ้วยสุดท้าย เดี๋ยวเราเก็บของเสร็จนะคะเราเราจะไปฟ้อน ไปฟ้อนเออแล้วก็เก็บตรงนี้ก่อน เอา ส้มไหม หยิบได้เลยค่ะแม่หลอดอยู่นี่นะคะหลอดอยู่นี่ค่ะ ทุกคนคะตอนนี้นะคะเราก็จะนำต้นเงินนะคะของเรานะคะ ไปแห่รอบบ้านอ่ะก็จะมีแบบว่าเป็นรถเครื่องเสียงแบบมันๆอ่ะ เห็นไหมเห็นไหมเริ่มแล้วเริ่มแล้วนะคะ เราก็จะไปฟ้อนกับขบวน นะคะ ก็จะไปแห่กัน
เจอกันฉันก็สุดในกันเลยตามใจเจ้าตรา ตามที่เจ้ากับประชาสัมพันธ์มาแล้ว
ไปเราจะไปแห่กัน อ่า อ๋อมันมีสองขบวนพี่พี่ มันมีสองขบวนนี่รถอีกคันนึง มันมีสองขบวนคือไปแล้วแต่ไปให้มันห่างกันนะเนี้ยเดี๋ยวเราไปขบวนที่สองฮะ ใช่หรอไป ไหนอะไปอยู่ไหนอะ ทำไมไม่เห็นไปกลับบ้านหรือเปล่า นี่ไงมาเรามาค่ะเรามาตามเครื่องเสียงที่สอง มันแทงเพื่อน ทุกคนคือเราถือไปปกติอะมันแทงคนอื่นอะแม้เพราะว่ามันแหลมแหลมแล้วมันถ้าเราใส่อย่างนี้มันก็จะไม่แทงใคร